มาหยังนี่มาหยัง สวัสดีค่ะกันเลย สวัสดีค่ะน้องพี่มาหยังหน่อยนอน้องพี่ มาสนามช้างเออไป ไปไปเบิ้งอีกผลเออไป มาเที่ยวบุรีรัมย์มาเที่ยวบุรีรัมย์ นี่ <laughs> งามบ่ <laughs> แต่ไอ้เต้งอ่ะ แต่ไอ้เต้ง เลย พุ่นไอ้เต้งยืนอยู่พุ่น พี่มาบังอันพี่มา งามบ่ อ่านกฮูกเล็กนางบอกลูกฮูกเล็กนกฮูกเล็ก โอ้เมลาบบ่มาเนาะ
อันนี้มันสวย
พี่มันที่เขาชอบอ่ะ บอกไอ้หนึ่งพี่ชอบอ่ะ มันบ่ให้ลงซื้อว่าเมียนบ่ เห็นมันเข่าไปเลยเด้ เอาค่ะพี่ ไปผลยางไปนะไม่เต้งผลไป ไปยืนผลไป นะ ไปยัง พุ่นไปเบิ้งน้ำไอ้เต้งพุ่น พุ่นพุ่นไอ้เต้งเข้าไปอยู่พุ่น ไปเข้าไปเข้าไป ไปยัง ไป เด็กน้อย มาสนามสร้าง ไป ไปทางไหน ไปทางไหน ไปยังทางพุ่นลูก อยากไปยังผุดไปเบิ้งวาวพุ่น หาวหลายได้มาเที่ยว ไปทางไหน พุ่นพุ่นไปโกบักตาลพุ่น ไปทางโกบักตาลพุ่นไปเลย พาคนน้อยมาเปิดหูเปิดตาจ้า พาคนน้อยมาเปิดหูเปิดตา ตอนกลางวันสวยไหม ตอนกลางวันถ้าจะสวย เอ๊ะตอนกลางคืนถ้าจะสวยกว่านะคะ สนามสร้าง สนาม ช้างอารีนา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไปใส่ไปใส่ ไปใส่เนาะ ใส่สร้างอยู่ใส่ ใส่ยังนี่ พี่พี่มาทางพี่ยังค่อยสิมีสร้าง เออ ไป ไปสร้างอ่ะ
มาลง มาลงบ้าวเลยค่ะ
อืมไปไปเบิ้งบ้านวาวแล้ว
แม่แม่ลงบ้าว
บ้านล้มวาว อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเข้าไปพอได้ลูกออกมาออกมา อันนี้ลานน้ำพุ ลานน้ำพุจะเปิดแต่เมื่อตอนกลางวันนะคะ เอ้ยเมื่อตอนกลางคืน เออ มวนบ่มวนบ่ เอามันคือหัก มันหักแล้วน่ะ มันจะล้มใส่หัวบ่ ฮะ มันที่ล้มใส่หัวบ่ เออ ไปทางพี่ไปทางพี่ยัง เห็นวาววะนั่นไปเล่นวาวผุ่นในเต้ง เอายืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่นี่นี่ยืนอยู่นี่ ไป มา
อยากให้ขึ้น
ไปยังพุ่น มันมีมองไปเหรอเด้ลูก มันเป็นถนนแล้วพี่พี่มองเที่ยวพี่ พี่พี่พี่มาเบิ้งวาวพี่
อืมใช่มาจัง
โอ้ยอยากเรียนว่าวจัง
ดีนะ
เออ สวยป่ะค่ะ สวยทำยังไงสวยอ่ะ <laughs> เออ เฮ้ยไอ้เต้งอยู่ทางไหนไปหาไอ้เต้งบ่
เอาอ่ะ
พูดไหนไอ้เต้งอยู่ทางช็อปพุ่นน่ะ พุ่นพุ่นพุ่นไปเบิ้งอันนั้นดีกว่าไป ไปเบิ้งสายลุงดีกว่าไป
อันเพื่อนแม่เราไม่อยากไปเรียน
อันพูดไหมน้องพิมพ์อยากไปเรียนไปเลยยังพูดลูก มันมีนะเรียนอยู่บ่มันบ่มี
บ้านพวกยังพาไปหาวันนั้น
บ้านล้มอยู่ใส่อยู่บิ๊กซีพุ่นน่ะเดี๋ยวไอ้หนึ่งค่อยไป ร้อยพี่จอยมาก่อน
นี่ มันเดิมลำเบา
เออล้มวาวนี่เดี๋ยวล้มวาว สีชมพูนี่ อันไหนลูก อันนั้นมันเล่นไม่ได้หรือต้นไม้เพิ่นมาพี่มาพี่ นี่นะคะเด็กน้อยอยู่ตรงลาน ช้างอารีนานะคะ มาช็อปมาช็อป เออ เออ
แล้วพาเย็นได้บ่แบบนี้
เอา
เย็นได้
เดี๋ยวเฮ็ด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  เออเอาเฮ็ดดีเฮ็ดดี อืม อย่าไปมองน้ำพุลูกอย่าไปมองน้ำพุ กลับมาเร็วกลับมา ปูในเต้งยืนอยู่คน
มาหาบางคน
วาวค้นใส่วาวค้นน่ะ ใส่หนอโอ้
บ้านบ้านจรวด
ว่าวจรวดก็มี โอ้ย หูจักเบิดเลย มาเมืองบุรีรัมย์